ในความฝันของฉันเลือนลาง มีดวงดาวนับล้านอยู่บนฟ้ากว้างใหญ่ มีคำดูถูกทิ่มแทงหัวใจ แต่ความหวังข้างในไม่เคยสิ้น ฉันเริ่มก้าวเดินบนเส้นทางนี้ ที่เต็มไปด้วยน้ำและความเงียบงัน รอยยิ้มที่ต้องซ่อนความสั่นไหวในใจมีเธอที่คอยเป็นพลัง คำว่าฝันที่ดูห่างไกล มีน้ำตาที่ไหลเป็นคลื่นแต่ฉันไม่เคยท้อถอย จะก้าวต่อไปไม่ยอมแพ้เส้นทางนี้มีเธอเป็นดวงดาวนำทาง ทุกอุปสรรคคือบทเรียนที่ต้องเรียนรู้เพื่อไปสู่จุดหมายที่ใฝ่ฝันเส้นทางสู่มิสยูนิเวิร์สฉันจะคว้ามันมา จะเป็นแสงสว่างให้โลกได้เห็นความงดงามที่แท้จริงจากข้างใน วันที่ฉันล้มและหมดแรง มีมือของเธอยื่นมาให้ฉัน บอกว่าอย่าท้อและอย่าหมดหวังความรักของเธอคือแรงบันดาลใจ คำว่าฝันที่ดูห่างไกล มีน้ำตาที่ไหลเป็นคลื่นแต่ฉันไม่เคยท้อถอย จะก้าวต่อไปไม่ยอมแพ้เส้นทางนี้มีเธอเป็นดวงดาวนำทาง ทุกอุปสรรคคือบทเรียนที่ต้องเรียนรู้เพื่อไปสู่จุดหมายที่ใฝ่ฝันเส้นทางสู่มิสยูนิเวิร์สฉันจะคว้ามันมา จะเป็นแสงสว่างให้โลกได้เห็นความงดงามที่แท้จริงจากข้างใน จากผู้หญิงธรรมดาที่มีเพียงฝัน ในวันนี้ความฝันของฉันใกล้จะเป็นจริง เพราะความรักและกำลังใจจากเธอฉันจะยืนอยู่บนเวที ที่ยิ่งใหญ่ เส้นทางนี้มีเธอเป็นดวงดาวนำทาง ทุกอุปสรรคคือบทเรียนที่ต้องเรียนรู้เพื่อไปสู่จุดหมายที่ใฝ่ฝันเส้นทางสู่มิสยูนิเวิร์สฉันจะคว้ามันมา จะเป็นแสงสว่างให้โลกได้เห็นความงดงามที่แท้จริงจากข้างใน จากผู้หญิงธรรมดาที่นิรันดร์ เส้นทางสู่มิสยูนิเวิร์ส ฉันจะเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลจะเปล่งประกายไปทั่วฟ้าเพื่อเธอ
โอเค
ตรงกลางได้ไหมคะ
ได้ ของผมได้หนึ่งคำถามเดี๋ยวผมไปเลยฮะ อ่ะสามคำถาม สามคำถามพี่เต้ยครับพี่เต้ยถ่ายนักข่าวไว้ด้วยว่าใครมาเรา ถ่ายบรรยากาศเยอะๆถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้ ให้วีนา relax ก่อนดิ ถ่ายเยอะๆเลยแล้วก็ไปถ่ายข้างหลังมาให้ส่งคลิปมา
ไหมว่าใครมาบ้างเลย
ถามได้ครับถามได้
พี่ณวัฒน์ค่ะ
ครับ
ก็เป็นที่เรียบร้อย ค่อนข้างไม่พลิกโผนะคะ
ครับผมก็เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย MGI ของเราเนี่ย <coughs> เน้นความแฟร์ที่สุดละนะครับ เราไม่มี hidden agenda เราไม่มีอะไรแอบแฝงอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ หมายความว่าถ้าใครทำถึงเราก็ให้นะครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีการพัฒนาแล้วคุยกันรู้เรื่อง ก็สามารถไปถึงฝันได้ โดยที่ มันมีโจทย์แล้วทำโจทย์นั้นให้ครบมันก็เป็น Miss Universe Thailand ได้อยู่แล้ว ก็ไม่พลิกครับ เพียงแค่ว่าก็หวาดเสียวบ้างระหว่างทางนะครับเพราะต้องยอมรับว่าวันนี้ ก็คุยกับวีนานะ ว่า ตอนซ้อมหรือรอบอื่นดูสบายกว่ารอบ final นะน้องก็บอกว่า มัน 8 ปีเนาะมันก็เลยรู้สึกอึดอัดมากว่าจะยังไงดีเกิดมันพลาดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นแรงกดทับกันหลาย ๆ คนด้วยนะครับ
ที่ผ่านมามีเรื่องที่ทำให้ที่วีนาทำแล้วมีแบบหลุดๆไปบ้างไหมคะพี่ณวัฒน์ต้องขออนุญาตถามต่อหน้า
หลุดหลุดเลยนะฮะ ถ้าเรื่องหลุดไม่มีนะครับ เพียงแค่ว่าอาจจะ อยากให้เขาพัฒนาไปอีก แต่ยังพัฒนาไปไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ แต่เรายังไม่อยากที่จะก้าวข้ามไปในชีวิตเขาทีเดียว เพราะว่าผมให้เกียรติผู้เข้าประกวดคนอื่น ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปบอกเขาว่าอย่างนั้นสิอย่างนี้สิ เยอะขึ้นทั้งที่เราไม่ตัดสินเนี่ย <coughs> มันจะรู้สึกผิด กับคนอื่น เพราะฉะนั้นผมจะยังไม่พูดเยอะ บอกแค่ guideline เช่น <coughs> สนุกมากกว่านี้หน่อยได้ไหม ยิ้มมากกว่านี้หน่อยได้ไหม หัวเราะได้ไหมเล่นตลกเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็ยังทำไม่ได้ครับ
อันนี้คือสิ่งที่อยากให้น้อง
ก็เนี่ยก็ยิงกันหัวเราะยังไม่อ้าปากเลยฮะ
อันนี้คือสิ่งที่อยากให้น้องมีเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
คือเรื่อง Beauty Queen เนี่ย ค่อนข้างที่จะวางใจ นะเหลืออีกนิดนึงนะเราต้องฝึกอีกนิดหน่อย
ค่ะ
ก็คือสุดท้ายก็ต้องมาการสื่อสาร <coughs> การใช้คำพูด รวมถึงวิธีการประมวลความคิดนะครับเพราะ Miss Universe ครั้งที่ 74 เนี่ย คำถามมันจะโหดมากขึ้นและเป็นภาษาอังกฤษด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปถึงรอบที่เราต้องถามแล้วเขาต้องตอบเนี่ยมันจะเป็นรอบที่ อลุ่มอร่วยกันไม่ได้เลยเพราะว่ากรรมการในปีที่จะถึงเนี้ยมาประมาณเยอะมากแล้วเป็นกรรมการที่ดังทุกคนด้วยเพราะฉะนั้นเราจะไปบีบนวดกรรมการก็คงไม่รอดนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องบีบนวดเขาก่อนนะก่อนที่จะขึ้นเวทีก็อยากให้พัฒนาตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะช่วยเต็มที่นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตอนนี้แฟนคลับเยอะแล้ว เราต้องสอนน้องเขาถึงเรื่องของการเสิร์ฟแฟนคลับเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนเทวรูป เหมือนรูปปั้น คือสวยคนชอบแต่ว่าถ้าหยอดเยอะอีกนิดนึง
จะมีเยอะขึ้น
เขาไม่เรียกว่าชอบเขาเรียกว่าหลงตายห่า
พี่ณวัฒน์ค่ะภูมิใจ
นี่ใช้ศาสตร์เดียวกับอิงฟ้าเลย ตอนแรกสุดอิงฟ้าที่มาประกวดมีคนตาม600,000นะฮะมูลค่าเท่าไหร่ทุกวันนี้อิงฟ้าคนตามเกือบ5 ล้าน
ค่ะ
มูลค่าโพสต์หนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบมีกลยุทธ์ เขาเรียกว่าตกแฟนคลับ เปลี่ยนจากรักเป็นหลงให้ได้
พี่ณวัฒน์อยากพูดอะไรกับ Miss Universe คนแรกของ Miss Universe Thailand คนแรกของพี่ณวัฒน์
โอ้แต่แล้วพูดเป็นลางหรือเปล่าฮะ ก็ไม่มีอะไรเลิกเครียดได้แล้ว
ค่ะ
หัวเราะเยอะๆอ้าปากให้กว้างนิดนึง
ค่ะ
ให้ฟันบนกับฟันล่างมาจากกันบ้าง เอาจริงๆแล้วมันจะดีขึ้นอ่ะลองเดินอ่ะให้ปากจากกัน อ้าไว้ ไม่มันโอเคมันโอเค ไม่หรอกเพราะว่าน้องจะติด ยิ้ม เพราะว่าด้วยบุคลิกของ Universe ทุกๆครั้งที่ผ่านมาก็ไม่ได้ว่าผิดนะตั้งแต่ยุคเป็น20 ปีอ่ะเขาก็จะมีแพลตฟอร์มยิ้ม
อ่า
แต่ว่าพอเอิญมันเป็นยุคนี้มันก็จะสนุกมากขึ้นอีกหน่อยก็ใช้หัวเราะนิดนึงหรือไม่ก็หัวเราะในใจ
อ่า
นะแล้วก็หายใจทางปาก วีนาหายใจทางปากจะสวยมาก ไหนลองหายใจทางปากสิฮะไม่หายใจทางจมูก
โอเค
หายใจทางปากเห็นไหมสวยไหม สวย นี่แหละมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมันแยกกันแล้ว
หายใจทางปาก
เนี่ยแบบบ้าจ่าแบบบ้าจ่า
อะไรเล่า
แบบบ้าจ่า
โอเค ไปฝึกค่ะ เดี๋ยวไปฝึกเพิ่มค่ะ
ไม่ต้องฝึกแค่หยุดหายใจทางจมูกแล้วหายใจทางปากต่อหน้าสื่อก็ปาก สวยเลย อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับหายใจทางปากเชื่อพี่มันละอองนิดหน่อยกินมันก็ไป นะฮะแล้วมันจะดู relax แล้วก็ มันจะมี movement นิดหนึ่ง
อีกหนึ่งเรื่องค่ะบอสเพลงหนึ่งในร้อยค่ะบอส
พอใจแค่ไหนกับ
อะไรนะ
หนึ่งในร้อย
ชอบไหม ปรบมือสิฮะ ใครร้องไห้มั่งสารภาพมา
หนู
ก็นั่นแหละ
มีคลิปนะคะ
อุ้ยร้องไห้จะตัวบวมไม่ตาบวม
มีลองตาม
โหลดเรียบร้อย original ของเราเองนะครับที่ Grand TV ต้องบอกเลยว่าที่บอกว่ารอเซอร์ไพรส์คือมันเป็นความฝันของผมตั้งแต่เริ่มที่ได้ลิขสิทธิ์มาแล้วผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะทำอีเวนต์อ่ะเราควรจะเอาเสน่ห์มันกลับมาให้สุด นะฮะเพราะฉะนั้นผมไปตามหาเพลงนี้ เนื้อร้องก็เจ้าหนึ่งทำนองก็เจ้าหนึ่งวุ่นวายไปหมดแต่ก็ไปขอเขาดีๆจนได้ลิขสิทธิ์มานะครับเสร็จเรียบร้อยก็ ไปขอให้ arrange ใหม่นักดนตรีที่เล่นเนี่ยเล่นจริงๆนะครับหมายความว่าตอนเข้าห้องอัดเล่นจริงๆนะครับแต่เมื่อสักครู่นี้เล่น ฮับประคองกันไปเพราะว่าระบบการถ่ายทอดต้องใช้ความ perfect สูงนะฮะแล้วก็มีครูดนตรียืนอยู่ข้างล่างที่ control ดูแลทั้งหมดและเข้าห้องอัดดนตรีเสร็จ ต้องหาคิวนักร้องกว่าจะได้เจมีไนน์โฟร์ทต้องขอบคุณเจมีไนน์โฟร์ทแกมมี่ด้วยเพราะว่า น้องมีคอนเสิร์ตใหญ่อาทิตย์หน้า นะฮะที่ Impact Arena 2 รอบ ธรรมดาน้องไม่รับงานแบบนี้เลยประมาณ1 เดือนล่วงหน้า น้องไม่รับใช่ไหมโทรหาผู้ใหญ่เลยดีกว่า <laughs> หยอกหยอกหยอกก็ขอร้องแบบเยอะทำไมถึงต้องเป็นน้องเพราะว่าอยากได้เสียงออกวัยรุ่น เพราะเรากำลังข้ามเป็น New Era ความ original ของ1 ใน 100มันเป็นอมตะที่สะกดจิตของแฟนคลับ เรา arrange ใหม่ให้เป็นออเคสตราแล้วให้เด็กที่กำลังดังมากๆอ่ะนะฮะส่งต่อให้กับทุกๆคนมันเป็น imagine แปลอธิบายเขาฟังเขาบอกเอายอมคุณวัฒน์เอาไปไปไป แล้วต้องให้น้องเข้าห้องอัดไม่รู้กี่รอบ จนได้มาเป็น1 ใน 100ฉบับ Universe Thailand New Era
แล้ววันนี้พอใจกับ The New Era ของ
พอใจครับผมก็พอใจผมมีความสุขของผมนะเพราะว่าต้องขออภัยด้วยเกิดบางคนแบบ อาจจะแบบไม่ชอบตรงไหนเช่น เชียร์แพรวแล้วแพรวไม่ได้ นะครับเชียร์ก็ต้องขออภัยเพราะว่ามงกุฎมีมงกุฎเดียวนะฮะไม่ได้หมายความว่าไม่ดีแต่หมายความว่ายังไม่ถึงเวลานะฮะวีนาเข้ามา8 ปีแล้วก็ให้เขาไปเถอะหยอกหยอก นะ ก็มีความรู้สึกว่า เราทำเต็มที่ ผมยังยึดมั่นอยู่เสมอว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดอะไรเยอะเราจะทำให้ดูแล้วเราก็เคารพคนดูทุกๆคนก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจด้วยส่วนใครที่ชอบติ นะฮะชอบกลบ่นด่าทำดีแค่ไหนก็ด่าก็ถ้าเกิดสมมุติคุณเปลี่ยนทัศนคติได้เนี่ย มันก็จะเป็นความสุขของทุกๆคนนะแต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนไม่ได้แล้วคุณมีความสุขมากกว่าก็ยินดีครับก็ไม่ได้รู้สึกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะเท่านั้นเองครับนี่นะเรียบร้อยฟังความรู้สึกผมอยากยืนฟัง คำถามเดียวผมอยากฟังพูดสิเธอ
ค่ะ
ตอนนี้นี่ตอนนี้คนกันเองแล้วไม่ต้องแอปหรอก
ค่ะ
อยากถามความรู้สึก
เขาเป็นคนอะไรนี่พูดทุกครั้งจะฆ่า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 นะเคยสังเกตนะ
ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่วันนี้ความฝันวีนาเป็นจริงแล้วที่รอคอยมาทั้งหมด8 ปีวีนาจะไม่ยืนตรงนี้เลย ถ้าไม่มีบอสณวัฒน์ที่ให้โอกาสวีนานะคะ
เห็นไหม
แล้วก็ ยอมรับตรงๆว่าเครียดมากวันนี้ตั้งแต่เช้า กลัวว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นและจะไม่เกิดผลสำเร็จ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าแบบออกมาในจอทีวี แล้วมันดูเครียดไปนิดนึงบอส หนูแบบว่าตื่นเต้นแต่ว่าพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ เวลาเข้าไปบรีฟคำถามต้องสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะผมเป็นคนแฟร์มากๆต่อให้ผมคิดว่าเขาจะใช่ ผมไม่บอกเลยผมจะบอกต่อหน้า5คนที่ผมเดินขึ้นไปคือบอกตอนจะออกแล้วว่านี่นะนี่คือเผื่อว่าปิดหูฟังด้วยนี่คือคำถามอ่านให้ฟังรอบเดียวแล้วโอเคก็ปล่อยเขา3คนสุดท้ายไม่บอกด้วยเพราะมัน continue scene จริงไหมฮะ
ค่ะ
สาบานได้เพราะผมเป็นคนจริงมากเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าบอกเขาทุกคนว่า คำถามคือการตัดสินนะระวังให้ดีแค่ประคองอ่ะผมพูดอย่างนี้นะ แค่ประคองอ่ะความหมายแค่ประคองอย่าให้แย่ ก็ได้แล้ว เพราะว่าภาวะแบบนี้คนส่วนมากจะแอบลงแย่เพราะว่ามันกดดัน โอเคเชิญถ้าคำถามคุณนะมาทำไมล่ะ
ค่ะ
วีนา
ทำไม
ค่ะ
การสู้มา8 ปีเนาะ4 ครั้ง สิ่งที่ทำให้เราสำเร็จได้ในครั้งนี้คืออะไร
ค่ะวีนาคิดว่าเป็นการไม่ยอมแพ้ค่ะ แล้ววีนาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ยจะเคยผ่านมากี่เวทีนะคะ สุดท้ายแล้วถ้าเราพัฒนาแล้วเรารู้จักที่จะเรียนรู้อะเราก็จะทำได้ในสิ่งที่เราฝันที่อยากจะเป็นวีนาก็อยากจะบอกตรงนี้กับทุกคนนะว่าใครที่กำลังพยายามอยู่อะค่ะอย่ายอมแพ้สักวันหนึ่งมันต้องมีวันนี้เหมือนที่วีนายืนอยู่ตรงนี้นะคะว่าวันที่คุณสำเร็จมันจะเกิดขึ้นจริงค่ะ
เคยมีวันที่ท้อและถอดใจไหมระยะทางที่ผ่านมา8 ปี
มีค่ะ จะบอกว่าตั้งแต่ประกวดครั้งแรกวีนาเคยคิดว่าจะไม่มาประกวดอีกแล้ว แต่ว่าเวลาผ่านไปมันทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรารักจริง ๆ มันคือการได้ส่งต่อแรงบันดาลใจในฐานะ Miss Universe Thailand แล้วถ้าเป็นไปได้ในฐานะ Miss Universe ด้วย ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ มันมีแน่นอนวันที่เหนื่อย แต่ว่าวีนาจะไม่ยอมแพ้ แล้วก็จะทำทุกวันให้เต็มที่ในฐานะตัวแทนของประเทศไทยค่ะ
พี่อยากรู้ว่าสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงคนนึงสู้ได้ขนาดเนี้ยเพราะอะไรมงกุฎเนี้ยมันสำคัญกับเรายังไงบ้าง
จะไปแล้ว
วีนามองว่าเป็นสัญลักษณ์ของแรงบันดาลใจค่ะ วีนารู้ว่ามีเด็กแบบวีนาที่อาจจะ under privilege ที่ไม่เคยได้รับสิ่งที่เท่าเทียมกับคนอื่น หรือว่าเคยสู้แล้วก็เคยแพ้มาหลายรอบ สุดท้ายแล้วอ่ะถ้าวีนาทำได้วันนี้อ่ะคนที่มองอยู่คนที่กำลังเจอปัญหากับสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้เขาจะมีแรงฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งและตรงนี้แหละที่ทำให้วีนารู้สึกว่ามีแรงกำลังที่อยากจะปฏิบัติหน้าที่ด้วย ที่อยากจะรับมงกุฎของ Miss Universe Thailand แล้วก็ Miss Universe
วันตอนเนี้ยหน้าหนูยังนิ่งและดูเครียดอยู่เลยลูก
จริงเหรอคะ
ไม่
มันเป็นที่อะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเสกก่อน
บอลลัง
มันเป็นที่อะไรอ่ะหนูว่าหนูไม่เครียดแล้วนะ
ต้องหลุดบล็อกนางงาม ต้องหลุดบล็อกนางงามก่อน หลุดละเป็นคนปกติละ
ค่ะ
เออ
เพราะเราเป็นตัวเต็งด้วยหรือเปล่าวันนี้เราเลยแบบทุกอย่างมันเลยกดดันมันเลยแบบถาโถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีส่วนไหมลูก
คือวีนาอาจจะไปคิดตรงที่ว่าแบบ 8 ปีที่ผ่านมามันขึ้นอยู่กับวันนี้แค่วันเดียว เราก็คิดว่า 8 ปีที่ผ่านมามันขึ้นอยู่กับ 2คำถามที่วีนาต้องตอบ มันก็เลยอาจจะมีความกดดันตรงนี้ แต่ว่าพยายามจัดการตัวเองแล้วค่ะ ตอนนี้หายเครียดแล้วนะทุกคน
ใช่ไหม
แนะนำต่อหน้าสื่อเลยแล้วกันนะ
ว่า
เวลาตอบคำถามถึงแม้ว่าเราจะมี key message เก็บไว้ในตัวเรา เช่นความพยายามความอดทนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องใช้แบบนี้มาตอบทุกครั้งก็ได้
ค่ะ
นะฮะโอ้ยทำอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเอาลองเอาไปใช้ดู โอเค เช่นชนะเพราะว่าโอ้โหเราทำงานเต็มที่ เออ เราทำทุกจุด เออแล้วก็แฟนคลับด้วยเยอะแยะมากมายแต่ยืนกันเต็มไปหมดเลยขอเสียงหน่อย นี่แหละ ส่วนหนึ่งที่ชนะเพราะว่าเขา นะพี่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 สื่อมวลชนเห็นไหมครับ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเผอิญว่า มายุค MGI เลยชนะ ตอบก็ไม่ดี
ขอย้อน moment จับ
ค่ะ
เป็นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างใจเต้นแรง
ต้องสอนเยอะเลย
เต้นแรงมากค่ะ ก็ระทึกอยู่เหมือนกันว่าแบบจะประกาศเป็นชื่อสระบุรีไหมในใจท่องสระบุรีอย่างเดียวสระบุรีสระบุรีอย่างเงี้ยวนๆไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ประกาศก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็จริงๆอยากจะขอบคุณชาวนาวีทุกคนเลย ที่ร่วมส่งวีนามาตลอด 8 ปี แล้วก็วีนาจะไม่ยืนอยู่ตรงนี้เลย ถ้าไม่มีทุกคนที่บอสบอกเลยค่ะ แล้วก็โชคดีที่ว่ายุคนี้เป็นยุค MGI
แสดงว่าหัวไวสอนแล้วรู้เรื่อง เดี๋ยวผมสัญญากับทุกคนอย่าเพิ่งไปว่าน้องนะ เพราะว่าน้องเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในแสงแบบที่มีสื่อมวลชนเยอะๆ มาบ่อยๆ อาจจะมีแฟนคลับ อาจจะมีโซเชียล แต่ว่าสื่อพวกนี้อย่าไปกลัวเขาเชื่อไหม สื่อบางคนเราถามกลับเลย มาหรือเปล่ามาทำไม นะฮะ อันนี้ บ้าจ่างมาเป็นสายสืบให้ใครหรือเปล่า ถามได้
ก็ถามเลย
ถามได้
พี่ใจดีพี่ใจดี
ถามได้
พี่นะ
ไม่ต้องเชื่อบอส
โอเคค่ะ
พี่เขาใจดีเจ้านายพี่เขามาดูด้วย พี่ปั๊บมานั่งแถวหน้าเลยปีนี้นะฮะ
ค่ะ
ต่อฮะ
มีคุยอะไรกับ แพลวไหมครับ
relax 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 relax
ค่ะ
มีคุยอะไรกับแพลวไหมครับวิน
ก็ตอนจับมือใช่ไหมคะ จำได้ว่าพี่แพรพูดว่าแบบเก่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วีนาบอกพี่แพรว่าวีนาไม่อยากร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวว่าร้องไห้แล้วเดี๋ยวจะแบบ
ไม่รู้ นี่ไม่ทราบ ต้องไปถามเหรอ
สวยพอ กลัวแบบ makeup ไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
พี่ดอน เอาตายแล้วซวยไป
ประกาศปุ๊บก็
ก็ไปแก้สิ
กั้นไว้ไม่ไหวน้ำตาก็ไหลลงมาค่ะแต่ว่า
เราไม่อ่านกันเลยเหรอ
ก็ยินดีกับพี่แพรด้วยเพราะเก่งมาก
ต้อง
ดีใจไหมคะที่ปีนี้เราไม่ต้องฝากใครเป็น runner up
ให้ยืนคุยกันเหรอ
ดีใจค่ะปีนี้ไม่ฝากแล้วค่ะจะไปเองค่ะ
จะกลับ
ถามถึงรอบสองถามสองรอบเราพอใจกับคำตอบเราไหมคะ
ยูนิเวิร์ส
ค่ะเดี๋ยวค่ะ
รอบห้าคนและสาม
เพิ่งรู้
คิดว่ารอบ5คนวีนาอาจจะ ยังตอบได้ไม่ครบถ้วนเท่าไหร่อะค่ะด้วยความที่ว่าตอบคนแรกด้วยก็อยากจะทำให้เต็มที่แต่ว่ารอบ3คนเนี่ยก็คิดว่าในการเชิญชวนชาวต่างชาติหรือเพื่อนผู้เข้าประกวดมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจแต่ว่าต่อไปในอนาคตก็อยากจะพัฒนาให้มันดี
ไปได้แล้วนะ อื
We have one question in English, if possible.
ม
Sure.
You have seen today so many fans from Latin America supporting you here in social media. Maybe you can say something about it, something for your fans in Latin America.
Yeah, sure. Hola, Latin America fans. Thank you for your support and your love. And here I am, your Miss Universe Thailand 2025. And I will be representing Thailand in this year, Miss Universe in Thailand. And I hope to see all of you here. And I would love to get all of your support and your love and see you very soon on November in Thailand.
Welcome to Thailand เนาะ
Welcome to Thailand!